วันนี้มาชมมวยไทยมันๆต่อยกันไม่ครบยก ชกกันในน้ำหนักพิกัด ห้าสิบสามกิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือเพชรสองคมแฟร์เท็กซ์ อายุ สิบหก ปีจากประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือหยางไดจุน อายุ สิบหก ปีเท่ากันจากประเทศจีนนะครับ วันนี้ไทยกับจีนมาเจอกันนะครับ เพชรสองคมนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมาจากจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยนะครับ ชกมวยมา สี่สิบสอง ครั้งชนะ สามสิบสี่ แพ้ แปด ไม่มีเสมอนะครับ สถิติดีนะครับ หยางไดจุนนี้ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรชกมา แปด ครั้งชนะ ห้า แพ้ สาม นะครับ ก็ประสบการณ์มวยอย่างน้อยแต่อายุเท่ากันน้ำหนักเท่ากันนะครับ ก็เป็นการมาเปิดตัวไฟแรกของ หยางนะครับ เรียกสั้นๆว่าหยางนะครับ หยางไดจุนมา ก็มาดูยกที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมก่อนเรียบร้อยแล้วลุยเลยนะครับ เพชรสองคมเตะมาก่อนเลย ทีมา เตะมา เพชรหยางมันสองมันสองเข้าไปเลยนะครับเพชรสองคมล็อกแขนไว้กรรมการแยกมา มวยจีนมาถึงดุดันนะอายุเท่ากันเลยนะครับมันสองเข้าไปหยางหนึ่งสองเข้าไปมันสองเข้าไป มันสองเข้าลำตัวเข้าหน้าไปโอ้เพชรสังคมศอกสวนมาอยู่เหมือนกันนะครับดักจังหวะศอกอยู่นะครับ หยางลุยเข้ามาเพชรสังคมเตะไว้หมัดไป เตะไว้ครั้งหนึ่ง หยางยังเดินบุกเข้ามาอยู่เพชรสังคมศอกไปหยางมันสองเข้ามา เพชรสังคมเตะไป เพชรสังคมฟันศอกไปครั้งหนึ่ง โอ้ มีแตกแล้วนะครับเหมือนจะมีแตกแล้วนะครับ หยางมันสองมันสองเข้ามาแทงเข้ามา อ้าว เพชรสังคมล็อกคอไว้ดันขวางหน้าไว้ขวางหน้าไปแทงเขาไป กรรมการแยกมา วานกลางเวที เพชรสังคมศอกเข้าไปครั้งหนึ่ง อ้าว โดนศอกเริ่มจะชักงักไปเหมือนกันนะเพชรสังคมมันหนึ่งสองเข้าไปหยางมันสวนมาเหมือนกัน หยางมันสองเข้ามาเพชรสังคมศอกสวนเลยหยางมันสองเพชรสังคมหมัดสวนเหมือนกันเอาหยางแทงเขาแทงเขาเข้าไปเพชรสังคมแทงเขาขึ้น อ่าเพชรสังคมถีบไว้ หยางเขาจะมา หยางมันเจ้าเข้าไป เพชรสังคมฟันศอกครั้งหนึ่ง หยางถีบไป หยางถีบไป เพชรสังคมก็รอสวนอยู่นะครับ เพชรสังคมฟันศอกไปครั้งนึงก็แทงเขาเข้าไปเหวี่ยงล้มลงไปเลยโอ้ กรรมการบอกถอยไปห้ามซ้ำนะครับ หยางเดินเข้ามา เพชรสังคมศอกไว้ครั้งหนึ่ง เตะไว้ หยางโอ้เลือดไหลแล้วครับตอนนี้ หยางบุกเข้ามาอยู่ เพชรสังคมศอกไปครั้งหนึ่งโอ้หยางตอนนี้ชะงักเลยนะครับโดนศอกที เพชรสองคมยับไป หยางขยับเข้าไปโยหยางหมัดพุ่งพูดไปโดนหมัดสวนมาเหมือนกันเพชรสองคมก็สวนอยู่เหมือนกันนะครับหยางเตะไป เพชรสองคมศอกมาหยางหมัดสวนนะครับ หยางยับเข้าไป เพชรสองคม ผลักเข้าไปศอกเข้าไปนะครับ โอ้ทำให้หยางตอนนี้เริ่มถอยแล้วนะครับโดนศอกครั้งฟันเพชรสองคมหมัดเข้าไป เพชรสองคมเพชรสองคมศอกเข้าไปหยางถีบไว้ เพชรสองคมหมัดสองเข้าไปโอ้โดนหมัดเริ่ม ชะงักแล้วโดนหมัดโดนศอกศอกไว้ครั้งนึงอ้าวหยางต้องถอยนะครับตอนนี้ โดนศอก เพชรสองคมหมัดสองเข้าไป หยางหมัดสองมา หยางเห็นศอกง้างศอกนี่ถอยเลยนะครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ก็ได้เลือดเลยนะครับยกหนึ่งมาว่าตอนยกสองนะครับ ยกสอง หยางขยับว่า เพชรสองคมศอกวืดไป เตะไป รอศอกสวนอย่างเดียวนะเพชรสองคมเตะก็วืดเหมือนกันเพชรสองคมเพชรสองคมเสียไว้ เพชรสองคมศอกเข้าไปครั้งหนึ่ง จระเข้ฟันหางไปหยางแต่ไม่โดนเพชรสองคมเดินเข้ามาจะฟันศอกแล้วก็เพชรสองคมหมัดสองข้างหน้า อ่า ศอกไป หยางก็สวนมาเหมือนกันนะครับหมัดสวนเหมือนกันหยางถีบไว้ เพชรสองคมศอกเข้าไป เพชรสองคมศอกเข้าไปเอาไล่ศอกแล้วตอนนี้เพชรสองคม ศอกซ้ายขวาเข้าไปโอ้ ล้มเลยนะครับตอนนี้กรรมการนับอยู่นะครับ โดนศอกนี่ถอยฉากเลยหยาง กรรมการนับอยู่ ยังสู้อยู่นะครับเพชรสองคมเดินเข้าไป ไล่ศอกแล้วตอนนี้ศอกเข้าไปครั้งหนึ่งเพชรสองคมฟันศอกเข้าไปโอ้ศอกดอกนี้กรรมการยุติเลยนะครับ เห็นท่าไม่ไหวกรรมการยุติไปเลย ก็ไปขอโทษขออภัยกันนะครับ ขอโทษขออภัยกันครับอาชีพเดียวกันนะครับ โอ้ศอกโหดเลยนะครับเพชรสองคมไล่ศอกเขารู้ว่าคู่ต่อสู้แตกแล้วกลัวศอกก็ไล่เอาให้จบเลยนะครับ ก็กรรมการว่าชูมือให้เพชรสองคมเฟแท็กเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สองก็เป็นก็ยินดีกับเพชรสองคมเป็นกำลังใจให้หยางได้จุ้นจากจีนนะครับ